ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกัน ห้า คู่นะครับในศึกทางด้านของไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับห้าคู่วันนี้เตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีทั้งหมดนะครับเป็นทางด้านของดันดาครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของจ่าฝูงอย่างแชมร็อคโรเวอร์ที่ฟอร์มกำลังแรงอยู่ในช่วงนี้ครับคู่สองครับเชลบอนนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเดอร์รี่ซิตี้นะครับคู่ที่สามครับเซนต์แพทริกเจอกับบ๊วยอย่าง ยู ซี ดับลินนะครับคู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านของสลิโก้โรเวอร์ครับเจอกับทางด้านของโบฮีเมียนนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเป็นคอร์กซิตี้ครับเจอกับทางด้านของด็อกเฮด้านะครับสูสีกันทีเดียวครับในคู่นี้นะครับทั้งหมดห้าคู่ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับให้ไว้สี่คู่จากไอซ์แลนด์นะครับรวมถึงทางด้านของ วี พี ของเราด้วยนะครับเริ่มกันที่ วี พี ของเรานะครับไวกิงเกอร์เรยาวิกนะครับสมชื่อกับทางด้านของจ่าฝูงนะครับเหลาร้อยหลาให้ต่อที่ไวกิงเกอร์เรยาวิกครับราคาหนึ่งลูกเต็มนะครับคู่นี้ก็จังหนับเต็มคำอีกเช่นเคยนะครับเต็มคำพอดีพอดีครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งมาได้ลูกที่สามเนี่ยช่วงท้ายครึ่งหลังนะครับก่อนหมดเวลานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเอาชนะฟิวเคียไปได้หนึ่ง สามประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อไปก็เป็นทางด้านของเซนจันนะครับกับฮาร์ปนาเยตูคู่นี้ค่อนข้างที่จะขาดครับเซนจันเจ้าบ้านเอาชนะไปถึงห้าประตูต่อศูนย์คู่นี้ให้รองไว้ก็ต้องยอมรับไปนะครับสองคู่จากดิวิชั่นหนึ่งนะครับเป็นทางด้านของอาคาเนสนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลาให้ต่อที่อาคาเนสครับราคาครึ่งลูกนะครับก็เป็นทางด้านของอาคาเนสทำเงินไปได้นะครับชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับขาดกันทีเดียวสูงกันทั้งหมดสี่คู่เลยนะครับคู่สุดท้ายก็เป็นทางด้านของเฟอร์เรดิ้งนะครับกับทางด้านของฟอฟเนอร์นะครับคู่นี้เนี่ยสนุกกันช่วงท้ายนะครับโดยที่เจ้าบ้านเนี่ยออกนำไปก่อนถึงสามประตูต่อหนึ่งฟอฟเนอร์ช่วงหลังมาตามตีตื้นได้ครับแต่ก็ไล่ไม่ทันนะครับสุดท้ายจบเกมเจ้าบ้านชนะไปสี่ประตูต่อสามคู่นี้ก็ให้ต่อไปที่เจ้าบ้านครับเข้าไปอีกเช่นกันนะครับเต็มข้อห่อเกี๊ยวกันอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทรรศนะเพิ่มเติมนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมติดดาว วี ไอ พี นะครับแล้วก็มีทางด้านของทีเด็ดรวมถึงทางด้านของสเต็ปนะครับทุกวันนะครับของเรานะครับเหลาร้อยหลานะครับสามารถทักทายกันเข้ามาได้ใน ไลน์ แอดของเรานะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของดันดาครับวันนี้เจองานหนักทีเดียวนะครับเจอกับทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์นะครับหลังจากที่นัดที่แล้วก็เจองานหนักมานะครับทางด้านของดันดาร์คคู่นี้เจอกันมาสิบนัดครับดันดาร์คชนะได้สามนัดนะครับเสมอกันไปหนึ่งนัดแล้วก็ทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์เอาชนะไปได้ถึงหกนัดนะครับเปิดตลาดมาสิบนัดครับยังเจ้ากันอยู่นะครับผัดกันทำกำไรผัดกันขาดทุนนะครับดันดักทำเงินไปห้านัดแชมร็อคโรเวอร์ทำเงินไปห้านัดนะครับสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้านะครับสำหรับคู่นี้นัดล่าสุดเป็นทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์นะครับเอาชนะไปได้ สองศูนย์ ในบ้านที่แชมร็อคโรเวอร์นะครับ ก่อนหน้านั้นครับแชมร็อคโรเวอร์เคยมาเยือนแล้วก็ชนะได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับสองนัดนี้มีใบแดงอย่างละหนึ่งใบด้วยนะครับที่เหลือก็เป็นทางด้านของบ้านใครบ้านมันครับส่วนมากนะครับเป็นทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์เอาชนะได้ในบ้านนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับดันดาร์กนัดล่าสุดยันเสมอกับเซนต์แพทริกมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งมีใบแดงด้วยนะครับนัดนี้ก็มีผู้เล่นโดนแบนไปนะครับสำหรับดันดาร์กเป็นกำลังหลักทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นดันดาร์กไปเยือนด็อกเฮด้าครับพลิกกลับมาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นไปเยือนคอร์กซิตี้ก็ชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับเปิดบ้านชนะ ยู ซี ดับลินไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับ เกมเยือนที่แพ้นัดล่าสุดก็คือแพ้แชมร็อคโรเวอร์นี่แหละครับทางด้านของดันดาร์กนะครับเปิดบ้านชนะล่าสุดก็คือชนะ ยู ซี ดับลินนะครับทีมบ๊วยนะครับวันนี้เจองานหนักเลยครับของแข็งทีเดียวนะครับมาดูทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์บ้างนะครับนัดล่าสุดนะครับชนะเดอร์รี่ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนโบฮีเมียนแพ้ไป สองสอง อ่าเสมอไป สองสอง นะครับแต่ไม่ผ่านแฮนดิแคปก็แพ้ไปหูข้างหนึ่งครับเปิดบ้านชนะ ยู ซี ดับลินได้ถึง สี่ศูนย์ นะครับไปเยือนซิโก้โรเวอร์ชนะได้ สามศูนย์ ชนะดันดาร์กนัดล่าสุดเนี่ยสองประตูต่อศูนย์นะครับมีสะดุดแพ้ให้เห็นอยู่สองนัดนะครับก็คือไปเยือนคอร์กซิตี้แล้วก็เปิดบ้านแพ้ด็อกเฮด้านะครับที่เหลือก็ทำเงินได้ต่อเนื่องครับไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์ครับต่อขาดทีเดียวนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกน้ำเกือบลบสิบนะครับอยู่ที่น้ำขาวนะครับสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งครับน้ำลบสิบน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับสกอร์สูงในคู่นี้นะครับเกมรุกดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับยิงประตูกันได้ต่อเนื่องเหมือนกันทั้งคู่ครับดันดักเล่นในบ้านด้วยนะครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์ครับเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับดันดักวันนี้ขาดกำลังหลักไป สองสาม คนนะครับทั้งเจ็บแล้วก็โดนใบแดงโดนแบนไปนะครับนัดนี้ราคาค่อนข้างที่จะขาดของแชมร็อคโรเวอร์นะครับจะร้อนแรงต่อเนื่องหรือไม่นะครับก็ต้องมาลุ้นกันดูนะครับแต่เหลาร้อยหลาเชื่อว่าครับนัดนี้น่าจะเป็นงานยากของแชมร็อคโรเวอร์ที่ต้องไปเยือนดันดาร์กนะครับดันดาร์กเล่นในบ้านนี่ก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์ถึงแม้ว่าผลงานจะดีแต่นัดนี้เป็นเกมเยือนนะครับน่าจะยากกันหน่อยแล้วครับแต่เชื่อว่าน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับในนัดนี้ของแชมร็อคโรเวอร์เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อไปที่แชมร็อคโรเวอร์ครับราคาครึ่งลูกครับน้ำเกือบลบสิบก็ยังสวยอยู่นะครับเต็มข้อห่อเกี๊ยวกุ้งกันไปนะครับในคู่นี้นะครับไปดูกันที่คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของเชลบอนครับวันนี้เจองานหนักอีกเช่นกันนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของเดอร์รี่ซิตี้นะครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดหลังเนี่ยเชลบอนชนะได้แค่หนึ่งนัดนะครับเสมอไปกันไปสามนัดแล้วก็เดอร์รี่ซิตี้เนี่ยเอาชนะได้ถึงหกนัดนะครับนัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของเดอร์รี่ซิตี้ครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยเปิดบ้านแพ้เดอร์รี่ซิตี้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้มาฉวยโอกาสชนะไปได้นะครับโดยที่เชลบอนเหลือสิบคนนะครับเปิดตลาดมาสิบนัดครับเชลบอนทำเงินไปสี่ครับ เดอร์รี่ซิตี้ทำเงินไปถึงหกนัดนะครับสกอร์สูงสามนัดเท่านั้นเองคู่นี้ส่วนมากสกอร์ต่ำนะครับสกอร์ต่ำถึงเจ็ดนัดนะครับเจอกันมาสิบนัดยิงไม่ค่อยผ่านแฮนดิแคปกันเท่าไหร่นะครับผลงานล่าสุดของเชลบอนนะครับนัดล่าสุดไปเยือนเซนต์แพทริกครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นเองนะครับโดนประตูโทนไปในช่วงท้ายเกมนะครับทางด้านของในบ้านเนี่ยเสมอกับสลิโก้โรเวอร์ครับเอาชนะด็อกเฮด้าได้สามประตูต่อสองครับที่เหลือก็เสมอซะส่วนมากนะครับทางด้านของเชลบอนมาดูทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้บ้างนะครับนัดล่าสุดเป็นเกมเยือนนะครับแพ้แชมร็อคโรเวอร์ไปอย่างน่าเสียดายครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นเอาชนะคอร์กซิตี้ได้ในบ้าน สองศูนย์ ครับเสมอโบฮีเมียนนะครับเกมเยือนยังมีปัญหาอยู่นะครับเกมเยือนสามนัดหลังเนี่ยแพ้รวดนะครับไปเยือนเซนต์แพทริกก็แพ้ สี่หนึ่ง ครับไปเยือนสลิโก้โรเวอร์ก็แพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับที่ทำคะแนนได้ก็เป็นนัดที่เล่นในบ้านนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้ครับเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับน้ำขาวๆเลยครับสกอร์สูงที่สองลูกเต็มน้ำลบสิบครับคู่นี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่านะครับจะมีประตูหรือไม่จากแฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีประตูกันแค่ หนึ่งถึงสอง ลูกครับไม่น่าจะเกินสองลูกนะครับทางด้านของเชลบอนนัดนี้ได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านนะครับทางด้านของเดอร์รี่ซิตี้เป็นเกมเยือนอีกหนึ่งเกมก็ต้องมาดูว่าหลังจากที่เกมเยือนสามเกมนัดล่าสุดเนี่ยแพ้มารวดสามเกมนะครับวันนี้เชลบอนเล่นในบ้านน่าจะปลุกเร้าปลุกระดมนักเตะกันพอสมควรนะครับหลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ยแพ้กันไปแบบฉิวเฉียดครับพลาดคะแนนกันไปแบบฉิวเฉียดทีเดียวสำหรับเชลบอนนะครับนัดนี้ครับเชื่อว่าในบ้านของเชลบอนไม่น่าจะแพ้นะครับหลังจากที่ดูราคาที่เปิดมาแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เชลบอนครับราคาปอปอครับน้ำเต็มๆสวยๆหรือใครจะรองที่ครึ่งลูกน้ำก็สวยเหมือนกันนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เกือบน้ำขาวนะครับจังหนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่นะครับไปต่อกันที่คู่ที่สามนะครับเป็นทางด้านของเซนต์แพทริกครับทีมหัวตารางเจอทีมบ๊วยอย่าง ยู ซี ดับลินนะครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดครับเซนต์แพทริกชนะได้ถึงแปดนัดเสมอกันไปหนึ่งนัดครับ ยู ซี ดับลินเคยชนะได้ก็ไม่ได้เป็นการเตะในลีกนะครับเป็นการเตะในบอลถ้วยนะครับ ยู ซี ดับลินชนะในบ้านเนี่ยสามประตูต่อหนึ่งกับเซนต์แพทริกนะครับนัดล่าสุดครับเซนต์แพทริกบุกไปเยือน ยู ซี ดับลินชนะได้สามประตูต่อหนึ่งครับนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านของเซนต์แพทริกเซนต์แพทริกชนะไปสามประตูต่อศูนย์นะครับก็สกอร์สูงซะส่วนมากครับเปิดตลาดมาเก้านัดนะครับเซนต์แพทริกทำเงินไปสามครับเจ้าไปสองแพ้ไปสี่นะครับ ยู ซี ดับลินถึงแม้ว่าจะเป็นบอลรองแต่ก็ยึดแฮนดิแคปได้นะครับด้านของเซนต์แพทริกยิงไม่ถึงแฮนดิแคปสักเท่าไหร่ครับในช่วงหลังที่เจอกับ ยู ซี ดับลินนะครับคู่นี้สกอร์สูงหกสกอร์ต่ำสี่นะครับหกนัดห้านัดหลังเนี่ยสกอร์สูงทั้งนั้นนะครับมีประตูเกินสามลูกทั้งนั้นนะครับวันนี้ต้องมาลุ้นกันว่าแฮนดิแคปสกอร์สูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับทางด้านของผลงานนะครับเซนต์แพทริกเพิ่งบุกไปเยือนดันดักแล้วก็เสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับดันดักมีใบแดงแต่ก็เอาตัวรอดไปได้นะครับทางด้านของดันดักแต่เซนต์แพทริกครับเร่งไม่ขึ้นนะครับก่อนหน้านั้นชนะเชลบอนในบ้านครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นเองนะครับเกมเยือนไปเยือนด็อกเฮด้าแพ้สอง องหนึ่ง ครับในบ้านเนี่ยเคยชนะเดอร์รี่ซิตี้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับชุดนั้นวันนี้ได้ลงสนามนะครับก็ต้องมาดูว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนครับทางด้านของ ยู ซี ดับลินบ้างครับนัดล่าสุดเนี่ยเรียกขวัญและกำลังใจมาเต็มเปี่ยมครับทำสามแต้มแรกได้นะครับชนะทางด้านของสลิโก้โรเวอร์ครับสองประตูต่อหนึ่งหลังจากที่เคยชนะคอร์กซิตี้มาหนึ่งนัดเท่านั้นเองนะครับช่วงหลังเนี่ยเพิ่งจะมาชนะนี่แหละครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนสองนัดล่าสุดโดนไปแปดลูกนะครับแพ้แชมร็อคโรเวอร์ไป สี่ศูนย์ แพ้ดันดักไป สี่หนึ่ง นะครับเจอกันครั้งล่าสุดก็แพ้เซนต์แพทริกไปนะครับสามประตูต่อหนึ่งในบ้านของตัวเองนะครับเกมเยือนยังมีปัญหาอยู่นะครับทางด้านของ ยู ซี ดับลินนะครับเปิดเกมเยือนไปเนี่ยแพ้รวดนะครับเสมอยังไม่มีเลยนะครับทางด้านของเกมเยือนของ ยู ซี ดับลินไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของเซนต์แพทริกขยับราคาขึ้นมาอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งเลยครับน้ำลบสิบสกอร์สูงไปนู่นเลยครับสามลูกควบสามลูกครึ่งน้ำลบสิบเช่นกันนะครับคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยเหนือกว่ายังเห็นได้ชัดอยู่ที่ว่าจะผ่านแฮนดิแคปหรือไม่เท่านั้นเองนะครับวันนี้หลังจากที่ช่วงนี้ฟอร์มค่อนข้างที่จะบอดทีเดียวนะครับสำหรับเกมรุกของเจ้าบ้านเซนต์แพทริก ยู ซี ดับลินครับขวัญและกำลังใจมาเต็มเปี่ยมนะครับนัดล่าสุดคว้าสามคะแนนสำคัญได้นะครับนัดนี้ก็ต้องมาดูครับว่าเป็นเกมเยือนเนี่ยจะเอาตัวรอดได้หรือไม่นะครับสามแต้มของเซนต์แพทริกไม่น่าจะยากครับอยู่ที่ว่าจะเกินแฮนดิแคปหรือไม่เท่านั้นนะครับแฮนดิแคปเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงเลยนะครับอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าครับเซนต์แพทริกน่าจะผ่านแฮนดิแคปได้นะครับลูกที่สามเนี่ยต้องให้ลูกแรกมาค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะครับลุ้นกันตั้งแต่ครึ่งแรกเลยสักสองลูกนะครับครึ่งหลังขออีกสักสองลูกก็น่าจะผ่านแฮนดิแคปนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออนุญาตเสี่ยงต่อไปที่เซนต์แพทริกครับราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งครับจังนับรับตังกันอีกหนึ่งคู่ครับไปต่อกันที่คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านของสลิโก้โรเวอร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโบฮีเมียนนะครับคู่นี้สูสีกันทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าอันดับจะห่างกันสามอันดับนะครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดครับสลิโก้โรเวอร์ชนะได้สามเสมอหนึ่งทางด้านของโบฮีเมียนชนะได้ถึงหกนัดนะครับนัดล่าสุดโบฮีเมียนชนะได้ในบ้าน สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นโบฮีเมียนมาเยือนชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับช่วงหลังก็เป็นโบฮีเมียนครับชนะได้นะครับสลิโก้โรเวอร์เคยชนะได้นัดล่าสุดก็คือในบ้านของสลิโก้โรเวอร์นี่แหละครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับนัดนั้นก็ทำเงินไปได้นะครับเปิดตลาดมาสิบนัดครับการทำเงินเนี่ยสลิโก้โรเวอร์ทำเงินไปได้สี่นัดครับโบฮีเมียนทำเงินไปได้หกนัดนะครับสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้าคู่นี้สูงต่ำเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับว่าจะสูงหรือต่ำนะครับส่วนมากเนี่ยก็เป็นสกอร์ต่ำนะครับไม่เกินสามลูกนะครับผลงานล่าสุดของเจ้าบ้านก่อนนะครับสลิโก้โรเวอร์เพิ่งบุกไปเยือน ยู ซี ดับลินครับแพ้มา สองหนึ่ง นะครับนัดนั้นเนี่ยยิงนำก่อนด้วยครับมาโดน ยู ซี ดับลินเบิ้ลแซงนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเชลบอนครับเสมอ หนึ่งหนึ่งนะครับแพ้แชมร็อคโรเวอร์คาบ้านครับ สามศูนย์ ไปเยือนโบฮีเมียนนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยแพ้โบฮีเมียนไป สองศูนย์ ถือว่าห่างกันพอสมควรนะครับทางด้านของมาตรฐานทีมนะครับทางด้านของโบฮีเมียนบ้างนะครับนัดล่าสุดนะครับเสมอกับแชมร็อคโรเวอร์ไป สองสอง นะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกับเดอร์รี่ซิตี้ครับ ศูนย์ศูนย์ ครับทำเงินมาต่อเนื่องสองนัดแล้วนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดที่แพ้เนี่ยแพ้คอร์กซิตี้นะครับสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นชนะซิโก้โรเวอร์ครับ สองศูนย์ นะครับเสมอเชลบอน ศูนย์ศูนย์ นะครับก็ยังมีปัญหาเกมรุกอยู่นะครับทางด้านของโบฮีเมียนในเกมเยือนเนี่ยยังไม่ชนะใครมาหลายนัดนะครับนัดล่าสุดที่ชนะก็นู่นครับย้อนไปเยือนด็อกเฮด้าครับชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับที่ชนะนัดล่าสุดช่วงหลังทำได้ดีที่สุดก็คือเสมอนะครับทางด้านของโบฮีเมียนไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของทีมเยือนอย่างด็อกอ่าอย่างโบฮีเมียนนะครับเปิดราคามาที่ราคาปปน้ำลบสิบนะครับราคารองยังไม่แนะนำในราคาเสมอครับน้ำต่ำที่ ศูนย์จุดหก เลยคู่นี้สกอร์สูงที่สองลูกเต็มครับหน้าสวนจริงๆนะครับในสกอร์สูงนะครับในคู่นี้สองลูกเต็มน้ำขาวสวยมากนะครับในคู่นี้คู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของซิโก้โรเวอร์ได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านโบฮีเมียนเกมเยือนยังมีปัญหาอยู่ไม่ชนะใครมาหลายนัดแต่นัดนี้เปิดราคามาค่อนข้างที่จะไม่ขาดนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าโบฮีเมียนนัดนี้น่าจะไม่แพ้นะครับสกอร์สูงสองลูกเต็มเนี่ยน่าจะผ่านได้ด้วยนะครับน่าน่าเสี่ยงจริงๆนะครับสำหรับสกอร์สูงสองลูกเต็มนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลาครับเชื่อว่าโบฮีเมียนครับน่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับกับฟอร์มแล้วก็การเล่นนะครับเจอกับซิโก้โรเวอร์ช่วงนี้ drop ไปเยอะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อไปที่โบฮีเมียนครับราคาปปน้ำลบสิบสวยๆแบบนี้ก็จังหนับรับตังกันไปครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของคอกซิตี้นะครับทีมรองบ๊วยนะครับเจอกับทางด้านของด็อกเฮด้าทีมท้ายตารางเหมือนกันนะครับคู่นี้เจอกันมาสิบนัดครับคอกซิตี้ชนะไปแปดเสมอสองนะครับยังไม่แพ้ทางด้านของด็อกเฮด้านะครับนัดล่าสุดครับก็เป็นทางด้านของคอกซิตี้นะครับชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปเยือนด้วยนะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านเสมอกับด็อกเฮด้าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเปิดตลาดสิบนัดมาคอกซิตี้ทำเงินไปหกนัดครับด็อกเฮด้าทำเงินไปสี่นัดนะครับสกอร์สูงห้าสกอร์ต่ำห้านะครับช่วงหลังเนี่ยก็เป็นทางด้านของคอกซิตี้ทั้งนั้นนะครับที่ชนะด็อกเฮด้าได้ครับค่อนข้างที่จะแพ้ทางทีเดียวสำหรับบอลคู่นี้นะครับผลงานล่าสุดของคอกซิตี้ครับไปเยือนเดอร์รี่ซิตี้แพ้ สองศูนย์ ครับแพ้ดันดาคาบ้านครับ สองหนึ่ง ชนะโบฮีเมียนครับในบ้านเนี่ยสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปเยือนด็อกเฮด้าก็ชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับทางด้านของด็อกเฮด้าบ้างนะครับนัดล่าสุดนะครับมีโทษแบนด้วยนะครับแพ้ดันดาคาบ้านไป สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นชนะเซนต์ แพทริคได้ในบ้านนะครับสองประตูต่อหนึ่งเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับในนัดนั้นก่อนหน้านั้นไปเยือนเชลบอนแพ้ สามสอง นะครับแพ้คอกซิตี้นะครับที่เจอกันนัดล่าสุดใน หนึ่งศูนย์ ชนะ ยู ซี ดับลินได้ถึง สามหนึ่ง ครับไปเยือนแชมร็อคโรเวอร์ชนะได้ สองหนึ่ง ก็ยังมีพิษสงอยู่นะครับทางด้านของด็อกเฮด้าไปดูราคากันต่อครับสำหรับคู่นี้เป็นทางด้านของคอกซิตี้ครับเปิดราคามาที่ราคาปปนะครับน้ำเต็มครับสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งน้ำลบสิบนะครับราคารองอยู่ที่ราคาเสมอครับน้ำบวกสิบนะครับสำหรับคอกซิตี้คู่นี้บอลค่อนข้างที่จะแพ้ทางนะครับถึงว่า ถึงแม้ว่าทางด้านของดร็อกเฮด้าช่วงหลังฟอร์มดีนะครับแล้วก็ทางด้านของคอร์กซิตี้เล่นในบ้านเหนียวแน่นก็ตามนะครับเปิดราคามาไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับแต่เชื่อว่านัดนี้เนี่ยคอร์กซิตี้ไม่น่าจะแพ้ในบ้านนะครับทางด้านของดร็อกเฮด้าก็น่าจะยันอยู่คู่นี้น่าจะจบด้วยการเสมอกันไปนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของคอร์กซิตี้ในบ้านครับน่าจะดีกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออนุญาตเสี่ยงไปที่คอร์กซิตี้เจ้าบ้านครับราคาเสมอน้ำบวกสิบน่าจะสวยกว่านะครับเต็มข้อห่อเกี๊ยวเหมือนเดิมนะครับสองลูกครึ่งของราคาสูงเนี่ยยังไม่แนะนำนะครับในคู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อไปที่เจ้าบ้านนะครับคอร์กซิตี้ราคาเสมอครับน้ำบวกสิบครับจังนำรับตังกันครบห้าคู่วันนี้ครับในลีกไอร์แลนด์พรีเมียร์วันนี้นะครับก่อนอื่นก็ไปทบทวนกันก่อนนะครับก่อนที่จะลากันวันนี้นะครับห้าคู่วันนี้ครับคู่แรกนะครับดันดากับทางด้านของแชมร็อคโรเวอร์นะครับน้ำเชี่ยวๆแบบนี้ใครจะเอาเรือมาขวางสำหรับแชมร็อคโรเวอร์ล่ะครับดันดาร์โดนโทษแบนมาด้วยหนึ่งคนนะครับแล้วก็ตัวเจ็บไปอีกสองคนนะครับวันนี้เนี่ยน่าจะยันไม่อยู่ครับเพราะฉะนั้นคู่แรกวันนี้ให้ต่อไปที่แชมร็อคโรเวอร์ครับราคาหนึ่งลูกเต็มนะครับอ่าราคาครึ่งลูกนะครับในคู่นี้ครับคู่สองครับเชลบอนกับเดอร์รี่ซิตี้นะครับเดอร์รี่ซิตี้ต่อมาที่ราคาปอปอนะครับคู่นี้เจ้าบ้านเชลบอนนะครับน่าจะกู้ศักดิ์ศรีคืนได้นะครับฟอร์มของเดอร์รี่ซิตี้ช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยยิงเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เสี่ยงไปที่เจ้าบ้านรองที่เชลบอนครับราคาปอปอนะครับในคู่นี้ครับคู่ต่อไปครับเซนต์แพทริกกับ ยู ซี ดับลินทีมบวยนะครับถึงแม้ว่าทางด้านของ ยู ซี ดับลินนะครับเพิ่งจะเอาชนะในเกมล่าสุดมาได้นะครับแต่เชื่อว่ามาตรฐานทีมกับฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรนะครับเปิดราคามาไหลค่อนข้างที่จะแรงด้วยครับในคู่นี้เซนต์แพทริกต่อมาที่สองลูกก่อนนะครับในราคาที่เปิดมาก่อนที่จะไหลมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งเลยนะครับคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าเซนต์แพทริกน่าจะชนะขาดได้นะครับถ้าลูกแรกมาเร็วก็ต้องเสี่ยงไปที่เจ้าบ้านนะครับให้ต่อที่เซนต์แพทริกครับราคาสองลูกเต็มหรือสองลูกควบสองลูกครึ่งครับขอให้ยิงเร็วๆไว้ก่อนละกันนะครับในคู่นี้ครับคู่ต่อไปครับสลิโก้โรเวอร์กับโบฮีเมียนนะครับคู่นี้สูสีกันทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของสลิโก้โรเวอร์หลุดฟอร์มมาในนัดล่าสุดนะครับที่แพ้ให้กับทางด้านของ ยู ซี ดับลินนะครับโบฮีเมียนมากกว่านะครับที่ทำได้ดีกว่าในช่วงหลังที่ผ่านมาถึงแม้ว่าวันนี้ต้องเป็นเกมเยือนนะครับไม่ชนะใครมาหลายนัดแล้วด้วยนะครับในเกมเยือนของโบฮีเมียนก็ยังเชื่อว่าครับวันนี้โบฮีเมียนน่าจะไม่แพ้นะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสเบียดแซงได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่โบฮีเมียนนะครับราคาเสมอหรือราคาปอปอนะครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของคอร์กซิตี้กับทางด้านของดร็อกเฮด้านะครับคู่นี้สูสีกันพอสมควรนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยเจอกันทีไรนะครับบอลค่อนข้างที่จะแพ้ทางนะครับเป็นทางด้านของคอร์กซิตี้ทำได้ดีกว่าซะส่วนมากนะครับเจอกันมาสิบนัดเนี่ยคอร์กซิตี้ยังไม่แพ้ดร็อกเฮด้านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออนุญาตเสี่ยงไปที่เจ้าบ้านครับราคาเสมอน้ำบวกสิบหรือราคาปปน้ำขาวๆนะครับในคู่นี้ครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ครับห้าคู่ครับจังหนับรับตังกันอีกเช่นเคยนะครับห้าคู่ค่ำคืนนี้ครับขอบคุณพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนเรามาเรื่อยมานะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาด้วยนะครับในช่องทางของเหล่าร้อยหลานะครับเรามีทีเด็ด วี พี แบบนี้ทุกวันนะครับแล้วก็ท่านไหนนะครับที่สนใจ จะเข้ารับทีเด็ด วี ไอ พี ของเรานะครับสามารถมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราได้นะครับใน ไลน์ แอดของเราครับที่ แอดไซน์ ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับเข้ามาทักทายกันได้ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสอบถามกันมาได้เลยนะครับใน ไลน์ แอดของเรานะครับ แอดไซน์ ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหล่าร้อยหลาให้เราดูแลท่านไปแบบนี้ทุกวันครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ